ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการทหารทั่วโลก โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่แต่ละประเทศต่างเร่งพัฒนาและเสริมเขี้ยวเล็บด้านกำลังอากาศอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในประเทศที่ทั่วโลกจับตามองคือประเทศไทย เมื่อมีข่าวลือว่า F สามสิบหก อาจกลายเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของไทย เครื่องบินแห่งอนาคตที่ทรงพลังระดับโลก F สามสิบหก หรือชื่อเล่นว่า Predator Powerhouse ได้รับการออกแบบให้เหนือกว่าขีดจำกัดของเครื่องบินรบยุค สี่ และแม้แต่ยุค ห้า ด้วยการรวมเทคโนโลยีล้ำสมัยทั้งระบบล่องหน ปัญญาประดิษฐ์ เซ็นเซอร์ สามร้อยหกสิบ องศา และการควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ แม้ข้อมูลของ F สามสิบหก จะถูกเก็บเป็นความลับ แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีการเผยโฉมต้นแบบอย่างไม่เป็นทางการที่แสดงให้เห็นถึงความเร็ว ความฉลาด และการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เหนือชั้น รวมถึงความสามารถบรรทุกอาวุธหลากหลายชนิดตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศ มิสไซล์ความเร็วเหนือเสียง ระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง ไปจนถึงอาวุธพลังงานสูงในอนาคต อีกทั้งยังเชื่อมต่อกับโดรนทางยุทธวิธีทำงานเป็นทีมดิจิทัลได้อีกด้วยดีไซน์ของ F สามสิบหก มีความล้ำสมัยด้วยปีกแบบ Delta ผสมทรง Stealth ทำให้หลบเรดาร์ได้เกือบสมบูรณ์แบบ ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง สามารถทำความเร็วได้ถึงระดับมาร์ค สองจุดห้า สิ่งที่ทำให้ไทยได้โอกาสสัมผัสขุมพลังนี้มาจากวิสัยทัศน์และความกล้าของกองทัพอากาศไทยที่ต้องการปรับตัวสู่ยุคดิจิทัล เพราะการทำสงครามยุคใหม่ไม่ได้วัดกันที่จำนวน แต่ที่สมองและเทคโนโลยี ในปี สองพันยี่สิบสาม ไทยเริ่มศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่มาแทนฝูงบินเก่าอย่าง F ห้า และ F สิบหก เอ็ม ต่อ บี ที่เริ่มล้าสมัย โครงการ F สามสิบหก จึงถูกจับตา โดยเฉพาะเมื่อผู้พัฒนาพร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้ไทยและอนุญาตให้ประกอบในประเทศได้ ยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้ก้าวไกลในเชิงยุทธศาสตร์ F สามสิบหก จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้ระบบป้องกันทางอากาศไทยได้อย่างมหาศาล ด้วยความสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันกลางคืน ทุกสภาพอากาศ และเจาะทะลวงระบบป้องกันศัตรูได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อกับเรดาร์ ดาวเทียม ศูนย์ควบคุม และโดรนผ่าน Network Sensor อย่างไร้รอยต่อ ทำให้การรบในอนาคตไม่ใช่แค่การบินเดี่ยว แต่เป็นการรบแบบบูรณาการทั้งทางอากาศ พื้นดิน และไซเบอร์ แม้หลายคนกังวลค่าใช้จ่าย แต่ไทยมีแผนร่วมมือกับพันธมิตรในและต่างประเทศ รวมถึงกลยุทธ์การผลิตชิ้นส่วนในประเทศเพื่อลดต้นทุนและสร้างโอกาสให้นักวิจัย วิศวกร และเยาวชนไทยเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตอีกจุดแข็งของโครงการนี้คือการฝึกอบรมบุคลากรทั้งนักบิน เจ้าหน้าที่ควบคุมโดรน วิศวกร เอ ไอ และผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์ เพราะเครื่องบินนี้เปรียบเสมือนศูนย์รวมเทคโนโลยีที่ต้องอาศัยทีมงานหลายฝ่าย ในยุคที่สงครามไม่มีขอบเขตจำกัด F สามสิบหก คือคำตอบของความยืดหยุ่นและอำนาจควบคุมสถานการณ์ที่เปลี่ยนบทบาทได้ตลอด จากนักล่ากลายเป็นเครื่องสอดแนมความเร็วสูง หรือแม้กระทั่งศูนย์กลางควบคุมฝูงโดรน อีกทั้งยังมีเทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยตัดสินใจแทนนักบินในภารกิจที่ต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาที ลดความเสี่ยง เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของนักบินการที่ไทยเลือก F สามสิบหก จึงไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบิน แต่คือการลงทุนในความมั่นคงและเทคโนโลยีแห่งอนาคต เมื่อ F สามสิบหก มาถึงไทย เสียงของมันจะไม่ใช่แค่เสียงเครื่องยนต์ แต่คือเสียงแห่งอธิปไตยที่สะท้อนว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และในอนาคต F สามสิบหก อาจกลายเป็นมากกว่าเครื่องบินรบ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ฝันไกล พัฒนา และผลักดันไทยให้เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีการบินของอาเซียน เพราะ F สามสิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคืออนาคตที่ไทยกำลังจะควบคุมด้วยตัวเองต่อเนื่องจากความสำเร็จและการวางกลยุทธ์ของไทยกับโครงการ F สามสิบหก ความมุ่งมั่นในการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น ไทยยังมีแผนระยะยาวในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านอากาศยาน การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง รวมถึงการส่งเสริมบุคลากรด้านวิศวกรรมและปัญญาประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้องกับการบินอย่างจริงจัง เป้าหมายของไทยไม่ใช่เพียงแค่การเป็นผู้ใช้งานเทคโนโลยีระดับโลก แต่ต้องการก้าวขึ้นเป็นประเทศผู้พัฒนาและส่งออกองค์ความรู้และเทคโนโลยีเหล่านี้ให้กับพันธมิตรในภูมิภาคและระดับสากลในอนาคต ยิ่งไปกว่านั้น รัฐบาลไทยยังเตรียมพร้อมผลักดันให้สถาบันการศึกษาหลายแห่งสร้างหลักสูตรเฉพาะด้านการบิน ยุทธศาสตร์ดิจิทัล และไซเบอร์ เพื่อป้อนบุคลากรเข้าสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศในระยะยาวในมิติของความมั่นคงระดับชาติ F สามสิบหก จะเปลี่ยนโฉมยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศอย่างสิ้นเชิง เพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่เป็นระบบสงครามดิจิทัลที่ครบวงจรที่สามารถประสานข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครือข่ายการป้องกันทั่วประเทศ ระบบของมันสามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการหลักของกองทัพ ทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลทางยุทธศาสตร์มีความแม่นยำสูงขึ้น การตัดสินใจในภาวะวิกฤตเร็วขึ้น และลดความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ ปัจจุบันไทยเริ่มลงทุนในโครงข่ายการสื่อสารความเร็วสูง การพัฒนาระบบเรดาร์ใหม่ๆที่สามารถรองรับการทำงานร่วมกับ F สามสิบหก และโดรนทางยุทธวิธี เพื่อสร้างภาพรวมสนามรบที่ครบทุกมิติการนำ F สามสิบหก เข้ามาในไทยยังถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางไซเบอร์ เนื่องจากการรบยุคใหม่ไม่ได้จำกัดแค่สนามรบทางกายภาพ แต่รวมถึงสนามรบในโลกไซเบอร์ที่ข้อมูลข่าวสาร กลยุทธ์ และการควบคุมระบบอาวุธทุกอย่างต้องปลอดภัยจากการโจมตีทางไซเบอร์ ไทยจึงวางแผนพัฒนาและเสริมแกร่งศูนย์ปฏิบัติการด้านไซเบอร์ของกองทัพ เพื่อป้องกันการแทรกแซงหรือการเจาะระบบจากศัตรูที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญที่มากับ F สามสิบหก คือการส่งเสริมความร่วมมือด้านเทคโนโลยีกับพันธมิตรในภูมิภาคและนานาชาติ ไทยเริ่มเปิดเวทีความร่วมมือกับประเทศผู้ผลิตเทคโนโลยีชั้นสูงเช่น สหรัฐอเมริกา อิสราเอล และยุโรปตะวันตก เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ฝึกอบรมบุคลากร และพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกัน ไทยมีแผนสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาทางการทหารและการบินที่จะรองรับโครงการวิจัยข้ามประเทศ เพื่อยกระดับองค์ความรู้และต่อยอดสู่การผลิตเครื่องบินรบและโดรนยุทธวิธีในอนาคตอย่างยั่งยืนในด้านเศรษฐกิจและสังคม โครงการ F สามสิบหก จะเป็นแรงกระตุ้นสำคัญในการสร้างงานและเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจในประเทศ การผลิต การซ่อมบำรุง และการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องจะก่อให้เกิดการจ้างงานจำนวนมากในภาควิศวกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ และการบิน พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้นักศึกษาที่จบใหม่จากสาขาเทคโนโลยีชั้นสูงมีพื้นที่ในการแสดงความสามารถ ไม่เพียงเท่านั้น ไทยยังตั้งเป้าหมายสร้างระบบนิเวศทางเทคโนโลยีที่สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ในอนาคต นอกจากนี้ยังมีการเตรียมสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษด้านการบินและป้องกันประเทศ เพื่อรองรับอุตสาหกรรมสนับสนุนที่เกี่ยวข้อง เช่น การผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน วัสดุคอมโพสิต ระบบอิเล็กทรอนิกส์ และซอฟต์แวร์ปัญญาประดิษฐ์ในด้านการทูตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การมี F สามสิบหก ยังสะท้อนถึงบทบาทใหม่ของไทยในภูมิภาคอาเซียน ในฐานะประเทศที่มีขีดความสามารถทางทหารระดับแนวหน้า ช่วยเสริมศักยภาพในการต่อรองบนเวทีระหว่างประเทศ อีกทั้งยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่าประเทศไทยพร้อมรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงทุกรูปแบบ ทั้งในภูมิภาคและระดับโลก ซึ่งจะช่วยรักษาสมดุลทางอำนาจและความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ ไทยยังมองไกลไปถึงการพัฒนาโครงการอวกาศเพื่อเสริมศักยภาพการป้องกันประเทศ โดยใช้ความรู้และเทคโนโลยีที่ได้จากโครงการ F สามสิบหก เป็นพื้นฐานต่อยอดสู่การพัฒนาดาวเทียมตรวจการ ดาวเทียมสื่อสาร และระบบการจัดการข้อมูลจากอวกาศ ซึ่งจะช่วยให้การป้องกันประเทศมีความครบวงจรทั้งทางอากาศ พื้นดิน ไซเบอร์ และอวกาศ สอดคล้องกับแนวโน้มสงครามยุคใหม่ที่ครอบคลุมทุกมิติการป้องกันในอนาคตอันใกล้ F สามสิบหก จะกลายเป็นมากกว่าเครื่องบินขับไล่ มันจะเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีแบบบูรณาการ ที่ทำงานร่วมกับระบบ เอ ไอ โดรน ดาวเทียม และศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยมีเป้าหมายสุดท้ายคือการสร้างเครือข่ายป้องกันประเทศอัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Defense Ecosystem ซึ่งจะเปลี่ยนวิธีการรับมือภัยคุกคามจากเดิมที่เป็นการตอบโต้ มาเป็นการคาดการณ์ วิเคราะห์ และป้องกันล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำสำหรับประชาชนไทย F สามสิบหก อาจไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของพลังทางทหาร แต่ยังเป็นเครื่องหมายของความก้าวหน้าในเทคโนโลยีที่ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ สังคม และการศึกษาในระยะยาว มันจะสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยหันมาสนใจศาสตร์ด้าน เอ ไอ วิศวกรรมการบิน การพัฒนาโดรน และเทคโนโลยีไซเบอร์มากขึ้น ประเทศไทยกำลังปักธงในยุคแห่งเทคโนโลยีที่ไม่ได้เพียงแค่ซื้อมาใช้ แต่ต้องพัฒนาและผลิตเองได้ในอนาคต นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่อาจนำพาไทยสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศในภูมิภาค และสร้างอำนาจการต่อรองบนเวทีโลกได้อย่างแท้จริงในขณะเดียวกัน รัฐบาลไทยยังตระหนักถึงความจำเป็นในการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่สังคมเกี่ยวกับบทบาทของเทคโนโลยีการทหารและผลกระทบในเชิงสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง โดยจะส่งเสริมการสื่อสารและการมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านโครงการต่างข้อเช่น การจัดแสดงนิทรรศการเทคโนโลยีการบิน การอบรมเชิงปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับเยาวชน การเปิดโอกาสให้นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมเข้าศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนความรู้กับหน่วยงานด้านการป้องกันประเทศเมื่อ F สามสิบหก มาถึงไทย มันจะเป็นมากกว่าเสียงคำรามของเครื่องยนต์ แต่คือเสียงแห่งความเปลี่ยนแปลงที่กึกก้องไปทั้งประเทศ ส่งสัญญาณว่าประเทศไทยพร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศแห่งอนาคต พร้อมสร้างความมั่นคง ปลอดภัย และศักดิ์ศรีในเวทีโลก นี่คืออนาคตที่คนไทยทุกคนจะได้สัมผัสและมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางด้วยมือของเราเองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ไทยยังได้เริ่มต้นวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการผลิต การวิจัย และพัฒนานวัตกรรมควบคู่กับการยกระดับระบบการศึกษาทางเทคโนโลยีการบิน ปัญญาประดิษฐ์ และไซเบอร์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างบุคลากรท้องถิ่นที่มีศักยภาพเพียงพอในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่ยุคแห่งการป้องกันประเทศอัจฉริยะในอนาคต การที่ไทยได้รับโอกาสในการประกอบ F สามสิบหก ภายในประเทศ ยังหมายถึงการสร้างความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมอากาศยานตั้งแต่กระบวนการออกแบบ ผลิต ประกอบ ทดสอบ จนถึงการบำรุงรักษาในระยะยาว ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่ไม่เพียงสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ แต่ยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับอุตสาหกรรมภายในประเทศและลดการพึ่งพาต่างชาติอีกทั้งยังมีการเตรียมความพร้อมด้านการวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศและต่างประเทศ เพื่อพัฒนาระบบ เอ ไอ ขั้นสูงที่สามารถประยุกต์ใช้กับการบิน การป้องกันภัยไซเบอร์ และการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์โดยเฉพาะ มีแผนก่อตั้งศูนย์วิจัยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ทางการทหารที่จะเป็นแหล่งบ่มเพาะบุคลากรชั้นยอดของชาติ ไม่เพียงเท่านั้น ความร่วมมือกับภาคเอกชนไทยเองก็จะมีบทบาทสำคัญในการวิจัยและพัฒนาชิ้นส่วนต่างข้อของ F สามสิบหก และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง อุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมจะได้รับการส่งเสริมให้พัฒนาและผลิตชิ้นส่วนที่สามารถใช้ในระบบอาวุธและเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ข้อในระดับประชาชน ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโครงการ F สามสิบหก จะไม่ถูกจำกัดอยู่แค่ในแวดวงทหาร แต่จะมีการส่งเสริมให้ประชาชนรับรู้ถึงความสำคัญและโอกาสของประเทศในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและนวัตกรรมในภูมิภาคผ่านกิจกรรมทางวิชาการ การจัดงานสัมมนา และการเผยแพร่ความรู้ผ่านสื่อสาธารณะอย่างต่อเนื่อง ไทยมองเห็นความสำคัญของการเตรียมความพร้อมทั้งในเชิงนโยบาย การศึกษา เศรษฐกิจ และความมั่นคง เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดจากการลงทุนในโครงการเทคโนโลยีป้องกันประเทศขั้นสูงนี้